Altis เข้ามาใหม่นะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนนะครับ ไมล์ไม่เยอะเกินไป ไม่น้อยเกินไป เฉลี่ยใช้งานตลอดอายุเขาประมาณวันละสัก สามสิบ กว่ากิโลนะครับ และที่สำคัญคุ้มค่าคุ้มราคา มีจอ Android ติดมาให้แล้วหมื่นกว่าบาทนะ สเปคนี้นะครับ มีวิทยุระบบนำทางนะครับ Navigator มี YouTube นะครับ ใส่เมมเพลง เมมวิดีโอได้นะครับ นี่ และที่สำคัญนะครับ เวลาเราถอยนะ มีเซ็นเซอร์ถอย เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ เป็นภาษาไทยติดกับจอ Android สิบ นิ้วแบบนี้มาให้เลยนะครับ โคตรคุ้มนะครับ คันนี้แล้วก็ติดเป็นเบาะหนังมาให้แล้ว ปกติจะเป็นเบาะผ้าเนาะ อันนี้เป็นเบาะหนังมาให้แล้ว ใครกำลังมองหานะครับ Altis สักคันนะครับ ใช้งานต่อยาวๆนะ ได้สีเทาดำนะครับ ได้รุ่น หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี สิบหก นะครับ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนนะคันนี้โคตรคุ้มเลย ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ หกพันสี่ร้อย นะ ตลอดสัญญาฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสี่ร้อย ราคาตั้งขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ใครสนใจอยู่รีบทักเลยนะครับ คลิปนี้ผมรีวิวละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Toyota Altis มือสองทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งนะครับ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับ คลังรถมือสองนะ มีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับ ทุกคันคัดคุณภาพเกรด A นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Toyota Corolla Altis เนี่ย เรามีประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คันเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนะ แล้วที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ คัดรถมือสองคุณภาพเกรด A นะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ ซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับ ราคาสบายกระเป๋าราคาประหยัด แล้วก็ไว้ใจได้นะ ของเราเปิดมาแล้วประมาณ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ไว้ใจได้สบายใจได้แน่นอนนะครับ อย่างผมนะ ขาย Altis นะครับ ปีที่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คันนะครับ สบายใจได้ทุกคันไม่มีปัญหานะครับ การันตีได้ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งของ Toyota Corolla Altis นะครับ ต้องช่องเป็ก Altis มือสองเท่านั้นนะครับ เกริ่นกันมาเยอะแล้วนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับ คันนี้แต่ออปชันน่ะเขาติดให้แบบแน่นมากนะ ต้องบอกงี้นะครับ ได้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ได้จอ Android นะครับ จอ Android สิบ นิ้วนะ ติดให้แล้วเป็นหมื่นเลย ถ้าติดเองเนี่ยหมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้เขาติดให้ มีกล้องถอยติดมาให้ด้วยนะครับ กล้องถอยเชื่อมกับจอ Android นะครับ กระจกพับข้างนะครับ ปกติมันจะไม่ใช่เป็นออโต้นะครับ อันนี้ก็ปรับเป็นออโต้ให้นะครับ แล้วก็ทำเบาะหนังให้ด้วยนะ สวยสมบูรณ์คันนี้นะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์แบบไม่ต้องดาวน์เลยนะครับ ผ่อนประมาณ หกพันสี่ร้อย นะ ประมาณ หกพันสี่ร้อย นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้ปี สิบหก เลขไมล์แค่ หนึ่งแสน พอดี เฉลี่ยใช้งานต่อวันนะครับ เพียงแค่ วันละประมาณสักสามสิบเก้ากิโลนะที่ผมคำนวณนะครับรถประมาณเจ็ดปีนะครับหารก็ใช้เดือนละประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พูดผิดครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าเฉลี่ยใช้งานต่อวันประมาณสักสามสิบกว่ากิโลนะครับคันนี้ซื้อได้นะครับสภาพดีแบบนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับแค่ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ถ่ายให้ดูเลยยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพให้ดูแบบดิบๆเดิมๆนะครับเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อน นี่กระจังหน้าแบบนี้นะเป็นตัวโฉมก่อน Minor Change นะครับจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสามเส้นแบบนี้นะครับโคมไฟ multi reflector นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ในตัวนะแต่โคมไฟยังใสๆใหม่ๆอยู่เลยนะครับอันนี้ สภาพแรกรับนะครับล้างน้ำเปล่าแล้วมาถ่ายให้พี่รับชมนะครับด้านหน้านะครับกันชนนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับก็ตัวมีที่เว้นไว้ให้ติดไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับก็มีเป็นตัวระบายอากาศนะครับสีดำๆแบบนี้ทะเบียนก็จำง่ายนะครับเก้าสี่ศูนย์ศูนย์นะห้ากพเก้าสี่ศูนย์ศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูสันเหลี่ยมคมนะครับฝากระโปรงอ่านี่ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับไม่มีชนหนักไม่มีรอยชนหนักนะครับ เพิ่งเข้านะครับเดี๋ยวมีขัดสีนะครับมีเก็บงานให้เพิ่มแน่นอนนะ แต่ว่าสบายใจได้นะครับซื้อรถทั้งที่ซื้อกับเพชรยนต์นะครับคันรถสวยคุณภาพเกรด A ให้นะครับก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่นะครับตัวล้อแม็กได้ล้อแม็กเดิมนะครับสิบหกนิ้วนะครับสีอ่าเป็นสีอลลอยนะครับ ดิสเบรกมีให้นะครับทั้งสี่ล้อ เดี๋ยวเราดูปียางก่อนนะยางได้ได้ของแพงแน่นอนนะของโยโกฮาม่านะครับโอ้ได้ยางปียี่สิบสามนะครับยางค่อนข้างใหม่เลยนะของโยโกฮาม่าปียี่สิบสามนะครับดอกยางสะพานยางลึกๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านบนนะครับนี่กระจกก็เดิมแท้โตโยต้านะกระจกของแท้ของเดิม นะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับกระจกของเดิมเลยดีกว่าแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะประหยัดน้ำมันมาสัก สิบหก โลลิตรได้นะครับแต่ว่าวิ่งไกลมันวิ่งดีกว่า หนึ่ง หนึ่งจุดหก นะ ไว้สำหรับขับไกลๆเรื่อยๆเนี่ยอันนี้สบายแน่นอนนะครับสันเหลี่ยมคมด้านข้างนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับไม่มีรอยชนหนักแน่นอนกระจกพับข้างนะครับพับและปรับไฟฟ้าแต่เนี่ยเขาไปติดเอ่อเป็นเหมือนกับระบบไฟฟ้าที่มันเป็นออโต้นะเวลาเราล็อกรถมันพับเก็บเองนะครับเราปลดล็อกมันกางออกเองนะปกติไอ้ฟังก์ชันเนี่ยจะมีในปีสิบแปดขึ้นไปแต่คันนี้เป็นปีสิบหกแต่เจ้าของเดิมนะครับ เอาไปติดมาให้คันนี้รถบ้านนะครับไม่ใช่รถหน่วยงานนะตัดสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆอ่ะเล็กๆน้อยๆนี่เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ แต่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักไม่มีย้อมแมวขายอย่างแน่นอนนะครับด้านหลังนะก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับแบบ light guide แบบนี้ นี่โครเมียมเส้นใหญ่ๆนะสำหรับตัวโฉมก่อน minor change นะครับโลโก้โตโยต้าเงาๆนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยบุบนะครับอันนี้นี่กล้องมองหลังที่เขาติดเพิ่มมาให้ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะไฟท้ายใสๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับโลโก้ หนึ่งจุดแปด รุ่น E อะไรต่างๆอยู่ครบๆโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทอันนี้เป็นรถเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ไม่ได้ขายสภาพนี้นี่ด้านข้างนะครับก็สวยๆเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่โป่งซุ้มล้อหน้าแนบชิดสนิทนะครับไม่มีร่องรอยนะครับเดี๋ยวแม็กนะผมขัดให้คันนี้นะครับแม็กมันค่อนข้างมีรอยเบียดฟุตบาทมาเดี๋ยวขัดให้จัดการให้แน่นอนนะครับสันเหลี่ยมคมประตูนะสวยๆโครเมียมต่างๆอยู่ครบๆอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูภายในนะครับภายในนะปกติจะเป็นเบจตัดดำนะครับแต่คันเนี่ย เขา ติดเบาะหนังให้นะครับก็จะเป็นดำเยอะกว่านะครับนี่แบบนี้กระจกด้านข้างเป็นออโต้นะติดฟิล์มลามิน่าให้แล้ว มีกันหนีบมีกันหนีบนี่ปึ้งนะครับก็หยุดนะครับมีระบบ safety ของเขาเป็นกันหนีบกระจกพับข้างและปรับไฟฟ้านะครับแอร์เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเป็นสีเบจตัดดำนะพวงมาลัยนะครับก็เป็นกึ่ง multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้นี่เบาะนะครับเขาไปทำเบาะหนังสีดำมานะครับก็สะอาดสะอ้านนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับเบาะหนังสีดำเดี๋ยวเราจะหนุนเบาะให้ด้วยนะครับเดี๋ยวหนุนเบาะให้ นี่สะอาดสะอ้านนะครับภายในเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งนะครับให้พี่ๆรับชมดีกว่านี่เลขไมล์นะครับไมล์แท้ไมล์เดิม หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนเฉลี่ยใช้งานต่อวันนะประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า กิโลต่อวันนะโคตรคุ้มนะต้องบอกงี้นะครับวิ่งไม่เยอะนะครับนี่ที่สำคัญนะคันนี้จอ Android นะครับติดตั้งมาให้แล้วนะไม่ต้องไปติดเองนะครับติดเองเนี่ยหมื่นห้าพันนะครับ แล้วก็มันมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ มีระบบนำทางนะครับวิทยุนี่มีอยู่แล้วปกตินะครับมีเปิด YouTube ได้นะครับสามารถมีเมมนะครับใส่เพลงเมมได้นะครับเปิดวิดีโอ run ได้นะเปิดปิดตรงนี้นะครับใช้งานง่ายๆมีวันที่บอกนะครับมี จี พี เอส ให้แล้วด้วยนะครับมีมีอันนี้มี จี พี เอส เวลาเราถอยนี่นะครับก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์ถอยแบบนี้เป็นภาษาไทยขึ้นนะครับมีเป็นเซ็นเซอร์กะระยะให้คันนี้ครบสมบูรณ์นะไม่ต้องไปติดเองนะครับสวยสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะครับมีช่องจ่ายไฟนะครับสำหรับที่ชาร์จโทรศัพท์ให้แล้วสองจุดนะครับเจ้าของเดิมติดมาให้นะครับ power outlet มีให้เพิ่มอีกหนึ่ง นี่เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับ change แบบ feel นะครับ manual ได้นะทำเป็น Tiptronic ได้นะที่วางแก้วน้ำมีให้ด้านข้างนะครับคันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าความปลอดภัยดีแน่นอนนะใครกำลังมองหาอยู่นะครับนี่สะอาดสะอ้านนะสภาพเพิ่งเข้านะครับ รถบ้านนะไม่ใช่รถหน่วยงานแต่พวกมีพวกจออะไรแบบนี้ติดมาให้ผมมองว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนมาเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาพี่ๆนะครับไปรับชม อ่ะทางด้านห้องโดยสารทางด้านหลังดีกว่า นี่ห้องโดยสารทางด้านหลังนะสะอาดสะอ้านนะครับมีพรมกระดุมสีดำนะครับปูมาให้แล้วนะมีพรมกระดุมมาให้แล้วเบาะแน่นๆนะครับเหมาะเลยนะไปใช้งานต่อนะเพราะผ่อนแค่ หกพันสี่ร้อย ครับผ่อนเจ็ดปี หกพันสี่ร้อย นะครับราคาตั้งขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าดูช่องอัลติสมือสองต้องดู channel เป็กอัลติสมือสองเท่านั้นนะครับรีวิวมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยคันขายอัลติสมือสองมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยคันนะสบายใจได้อย่างแน่นอนการันตียอดขายอันดับหนึ่งนะครับในบริษัทเพชรยนต์นะดูแลลูกค้าดีที่สุดอย่างแน่นอน ขายมาร้อยปีที่แล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามคันไม่มีปัญหาสักคันนะครับดูแลให้อย่างดีนะครับผมไม่ได้ดูแลคนเดียวผมมีทีมงานนะครับประมาณนี้อ่ะด้านหน้านะครับมองไปหูเห็นจอ Android นะครับลูกหลานนะมองจอเล่น YouTube ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ขับไปนะครับก็ เด็กจะได้มีอะไรทำนะครับในรถด้วยนะครับอันนี้ก็ติดเบาะหนังมาให้แล้วนี่ด้านหลังก็มีเบลมีที่วางของนะครับเล็กๆน้อยๆสะอาดสะอาดนะครับด้านบนนี่ด้านบนสะอาดเลยนะครับสะอาดเลยนะครับนั่งหัวไม่ติดนะครับเข่าไม่ติดนะครับเข่าไม่ติดวันนี้ขออนุญาตใส่กางเกงยีนครับวันนี้วันหยุดนะครับแต่คันนี้ไม่ถ่ายไม่ได้นะมั่นใจว่าไม่น่าเกิน สามถึงสี่ วันน่าจะติดจองนะใครสนใจกดโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ทางด้านหลังนะก่อนที่จะให้ดูโครงสร้างด้านข้างนะครับนี่ ให้ดูนะครับสำหรับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทางด้านหลังมีหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับนะครับไฟท้ายแท้เดิมยี่ห้อไทยโคอิโตะแบบนี้นะครับซีลซิลิโคนสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรูระบายอากาศสีด้านในนะต้องเป็นสีด้านๆแบบนี้ถ้าเงาๆแบบด้านนอกคือมันพ่นมานะครับต้องเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับเพราะด้านในเขาจะไม่ได้ขัดสีนะครับจะเป็นสีดิบสีเดิมนะสีดิบสีเดิมของตัวรถนะครับอันนี้เป็นสเปคโรงงานนะครับ นี่รูระบายอากาศด้านบนนะกลมๆแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีโป๊ไม่มีเคาะไม่มีทำใหม่นะไฟท้ายฝั่งนี้ก็แท้เดิมนะไฟท้ายไม่มีถอยชนจนแตกแน่นอนนะเพราะถ้าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนอู่เนี่ย มันก็ ที วาย ซี เนาะอันนี้เป็นไทโคอิโตะนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่แกะ ไม่ขันไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่สปอตเมนอาร์คต่างๆนะสีด้านในด้านๆแบบนี้ไทโคอิโตะด้วยเดิมแท้แน่นอนคันนี้นะครับ ด้านหลังคานหลังตรงๆนะครับสีเดิมๆไม่มีพ่นไม่มีงอไม่มีคดนะครับไม่มีทำใหม่ตาปั๊มสามหนึ่งศูนย์ข้อต่อต่างๆอยู่ครบๆอ่ะเขามีนี่นะครับเป็นสเปคอ่าตัวนี่ครับหนาๆแบบนี้จะเป็นสเปคเดิมโรงงานนะครับเขาเรียกว่าแผ่นรองนะครับก็กันไอ้สักหลาดนะครับที่มันสกปรกนะครับ นี่ล้อสำรองนะครับมีให้นะครับล้อสำรองมีให้แบบนี้นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะใครกำลังมองหานะครับอัลติสสักคันนะครับเครื่องพันแปดนะไว้ใช้งานในบ้านในครอบครัวคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ไมล์หนึ่งแสนรถเจ็ดปีเฉลี่ยใช้งานต่อวันแค่สามสิบแปดถึงสามสิบเก้ากิโลนะครับแล้วก็มีจอ Android มีกล้องถอยนะฟังก์ชันเบาะหนังต่างๆมีให้ครบๆเลยนะคันนี้ซื้อได้นะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับด้านซอกต่างๆนะครับว่ามันเดิมไหมนี่แบบนี้นะครับน็อตนะครับเดิมๆแท้โรงงานนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยประแจขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะเช่นเดียวกับด้านข้างสปอตเมนอาร์ข้อต่อต่างๆคมๆนะครับสีเดิมๆไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่นะครับคันนี้ซื้อได้แน่นอนนะครับดูช่องผมนะครับตามคอนเซปต์นะครับรีวิวให้เหมือนพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะ นี่ตัวหนีบชุบเบาะสีนะครับก็อยู่ครบๆแบบนี้ซื้อได้แน่นอนนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับเพชรยนต์รับประกันให้นะครับหากตรวจพบเจอมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับแล้วก็เล่มชำรุดสูญหายนะเราซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ทุกคันโอนได้แน่นอนนะครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะครับ มากกว่า สิบ ไฟแนนซ์นะครับ คอยให้บริการนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็มีบริการไปเซ็นถึงที่นะครับ นี่ดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเป็นปีสัก สิบเจ็ด ขึ้นนะ ผมขอเป็น สิบเจ็ด นะ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะข้อต่อต่างๆ แบบนี้เดิมแน่นอนนะครับสปอตเม็ดอาร์นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่นะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสำคัญสำหรับรถมือสองนะครับ ซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับที่ไว้ใจได้นะครับ ซื้อกับ Channel Altis มือสองนะครับเป็ก Altis มือสองนะ หัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับแผ่นเพลทนะครับ เดิมแท้นะครับ เครื่องพันแปดนะครับ นี่ให้ดูโครงสร้างด้านข้าง นี่สปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับ สวยๆ เดิมๆ คมๆนะครับ นี่ต้องดูนะตัว U ตรงนี้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้แบบนี้ซื้อได้นะครับ อยากได้อัลติสมือสองสักคันนะครับ นึกถึง Channel เป็ก Altis มือสองนะครับ มี Altis นะครับ นี่ให้ดูนะครับ นู่นจอดอยู่เอสปอร์ตสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็นี้เพิ่งเข้าใหม่หน้าแบนนะครับ หน้าแบนเพิ่งเข้ามาใหม่ มา เดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของด้านหน้ากันบ้างนะครับ เดี๋ยวเปิดด้านหน้าให้ดูนะปี สิบแปด คันนี้นะสวยสมบูรณ์จริงๆ มา แต่ไม่ใช่รถหน่วยงานนะ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ แต่ว่าเป็นรถบ้านที่ต้องบอกเลยว่าเขาดูแลรักษาดีนะครับ ดูแลรักษาดีมากนะ นี่ครับสติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์ข้อระวังนะครับ อยู่ครบๆนะครับรูระบายอากาศต่างๆนะซีลซิลิโคนนะครับ หน้าไม่เคยไปจิ้มแรงมาแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันไม่ถึงตรงนี้เนาะถ้าถึงตรงนี้มันจะมีคดๆงอๆนะครับ โป๊มาทำมานะครับอันแบบเนี้ยเดิมแท้แน่นอน โอ้ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขันเลยนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยประแจไข นี่เบ้าโช้คนะ ตรงนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับ ไฟไฟไม่มีรอยประแจไขเลยนะครับ ด้านหน้าไฟไฟหน้าแท้เดิมไทยโคอิโตะนะ ตรงนี้นะครับ เช็คด้วยนะครับ ต้องเป็นเฉดด้านๆแบบนี้นะครับ ถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคานหม้อน้ำถ้ามันคนละเฉดคือมันโดนมาฝั่งหนึ่งนะครับ เช่น ถ้าตรงเนี้ยเป็นคนละเฉดก็คือโดนถึงหน้า ถ้าฝั่งนี้เป็นคนละเฉดก็โดนตรงนี้นะครับ แต่แบบเนี้ยเดิมนะครับทั้งคันนะครับ นี่ตาปั๊มนะครับ ปั๊มสามปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบๆ ตรงนี้ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไขนะครับ ด้านล่างบ้างล่ะนี่คานหน้านะครับ ตรงๆ แบบนี้เดิมแท้แน่นอนอ่ะตรงนี้นี่ตาปั๊มโตโยต้านะครับสำหรับฝากระโปรงก็อยู่ครบ อันนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ก็ไม่ได้ดังไปไม่เบาไป เสียงเครื่องยนต์ปกติ แบบนี้ฟันธงว่าซื้อได้นะครับ ใครกำลังมองหา Altis นะครับ ไว้ใช้งานสักคันนะ เดี๋ยวเราดูแลให้เราไม่ได้ขายสภาพนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบดิบๆเดิมๆเพิ่งเข้าใหม่แล้วก็ล้างน้ำเปล่า มารีบถ่ายให้พี่ๆดูนะครับ เพราะคันนี้มั่นใจว่าแป๊บเดียวติดจองนะครับ สนใจคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี สิบหก นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนนะครับ ไมล์หนึ่งแสนรถ เจ็ด ปีก็ใช้งานเฉลี่ยต่อเดือนประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ใช้งานต่อวันประมาณ สามแปด สามเก้า กิโลนะครับ ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับ เครื่องไม่ช้ำนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้หลัก สิบ ปีสบายๆนะครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนห หกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะครับ จะผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพันสี่ร้อย นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะ คุ้มนะ คันนี้คุ้มนะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับอ่าเดี๋ยวผมดูแลให้นะ ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สบายใจได้นะครับ เชี่ยวชาญเรื่อง Altis นะ คุยเรื่อง Altis ผมคุยได้ทั้งวันนะครับ โทรมาได้ แชทมาได้ เดี๋ยวผมส่งรถให้เลือกนะ เดี๋ยวเราคุยเรื่อง detail อื่นๆกันนะ การจัดไฟแนนซ์นะ ออกรถได้ทุกอาชีพทักไลน์มาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ